สวัสดีค่ะ ไม่สูงค่ะสวัสดีค่ะเหมือนนี่ก็มายากับน้อง Buakaew KengTung แทงเหมือนเก่ายาวค่ะเหมือนนี่เอ่อน้องบัวแก้วที่ป้าปีปีน้องๆเฮากับตัวตีกลางหน้าค่ะกับตัววิวบรรยากาศเอ่อการลอกกาการซ้อมนาตีกลางหน้าค่ะว่าที่เป็นซื่อค่ะเหมือนนี่เฮิร์นน้องบัวแก้วเนาะเฮาลอกกาแล้วมาพุกที่ซ้อมนาค่ะที่ป้าปีปีน้องๆเฮากับตัววิวบรรยากาศว่าเป็นซื่อแล้วก็ไปอูเอ่อไปอูกับคนซ้อมนาว่าเป็นจื้ออีกค่ะเรามาตัวจบกันค่ะสำหรับวันนี้น้องแก้วก็จะพาทุกคนนั้นไปชมวิวบรรยากาศนะคะ ที่ทุ่งนาค่ะ เพราะว่าวันนี้ที่บ้านน้องบัวแก้วเนี่ยก็คือมีการถอนกล้ากันที่นานะคะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ชาย แล้วก็เอ่ออะไรยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะคะ ถอนกล้าอยู่ที่นาแล้วพรุ่งนี้ก็จะลำนานะคะ ว่าแต่เอออะไรยังไงวิวบรรยากาศจะสวยไหมเออ ดีหรือเปล่า โอเคไหมอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปเลยค่ะ พอมาถึงที่นาก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาดูคุณแม่ ถอนกล้าสักหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าพอมาถึงก็เสร็จแล้วเนาะ นี่ คุณแม่กำลัง เอากล้าออกจากที่นานะคะ เอากาออกต่างเต้นาค่ะ วิวบรรยากาศที่นาของเฮาก็ที่ เป็นประมาณนี้ค่ะ เป็นวิวบรรยากาศที่สวยงามนะคะ มีทั้งคนเอาก้าออกจากที่นาแล้วก็คนไถนานะคะ อันนี้คือยังเป็นแบบดั้งเดิมอยู่นะคะ ไถนาแบบใช้เครื่องจักรตัวนี้เนาะ ยังไม่ใช่เครื่องจักรแบบใหญ่เหมือนเมืองไทยนะคะ เหมือนที่ไทยนะคะ ที่ไทยนี่คือโควต้าหมดแล้วเนาะ แต่ที่เชียงตุงยังคือตัวนี้อยู่นะคะ ในเครื่อง เครื่องไถนา เครื่องจักรไถนานะคะ แล้วก็คือวิวบรรยากาศมันได้ด้วยทุกคนสังเกตดูว่า มีนกอ่ะวินไปวินมานะคะ เวลาที่เราไถนาเนี่ยแมลงในนาเนี่ยมันจะออกมาเนาะ นกที่วินไปวินมาก็คือเป็นนกที่มากินแมลงในนานะคะ นกที่วินไปวินมานี่วินไปวินมานี่ชื่อว่านกแอ่นฟ้านะคะ นกแอ่นฟ้านั่นเองค่ะ เขามากินแมลงที่ออกมาจากในเนื้อนาหรือว่าในที่นาของเรานั่นเองนะคะ อืมมาถ่าย การไถนาแบบใกล้ๆให้ทุกคนได้ชมนะคะ อันนี้คือพี่ชายค่ะ พี่ชายมาช่วยไถนานะคะ อันนี้คือพี่ชายคนโตนะคะ การไถนาที่เชียงตุงก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้เบซักไหนเขาเสด็จหรือเลยเก็บกาออกตึกเนาะแม่
เออก็ลูกไอ้เนาะ
เอาโหลไถอันตึกนี้อะแล้วมันเหี่ยวอะ
เออ เกี่ยว
อ๋อถ้าว่าเอาไว้จู่กันมานี่นี่มันเหี่ยวเนาะ
เกี่ยวแม่ นั่นมันไหลที่นากันเนาะ
อ๋อเออเออเออ เราแกก็ถามว่าทำไมต้องเอากล้าออกจากที่นาตรงนี้ด้วยนะคะคุณแม่บอกว่าที่นาตรงนี้มันเป็นตึกกล้าเนาะเราจะต้องไถด้วยนะคะถ้าไม่งั้นมันจะดำลำบากนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเอากล้าขึ้นมาวางไว้ตรงนี้ถ้าหากว่าเราวางกล้าแบบนี้นะคะเอ่อมันกล้าของเราเนี่ยมันจะไม่เหี่ยวนะคะเพราะว่ามันมันอยู่ติดกันหลายอันนะเนาะเอ่อความชื้นหรือว่าน้ำของมันก็จะซึมเข้าหากันเพราะฉะนั้นมันจะไม่เหี่ยวนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นข้าวสร้างไหนแม่
เอ๊ะ
ข้าวสวยวีเอ สวยวะเอ
เจ้าเจ้า
ข้าวเจ้า ข้าวเจ้านะคะ นี่เดี๋ยวทุกคนจะถามว่าคุณพ่อไปไหนนะคะ
อ่านั่นบ่ยอมเราก็หมดความที่นี่นะ
คุณพ่อไปเอาน้ำมันที่บ้านมานะคะเพราะว่าต้องไถนาเนาะก็เลยต้องไปเอาน้ำมันมานะคะดู นาแบบรอบๆที่รอบๆเนี่ยเขาเขาดำกันหมดแล้วนะคะ เหลือของเราเนาะ ก็จะ อีกหลายวันเลย อีกประมาณฮะ
พูกนะ พูกนะ
อีกพรุ่งนี้เออพรุ่งนี้ก็ดำนาแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ทุกคนได้ชมอีกนิดนึงว่าการดำนาที่เรานี่เป็นแบบไหนบ้างอะไรยังไงนะคะ
เราก็หาจางผลแล้ว
นี่ค่ะ วิวบรรยากาศการไถนาวิวบรรยากาศแบบทุ่งนาร้อนๆเลยนะคะตอนนี้อากาศนี่คือบอกบอกคำเดียวว่าร้อนเลยนะคะ
มันเปิดเปิดมันเปิดมันไหนก็เปิดมา อยากล้างน้ำมา
นี่ คุณพ่อไปเอาน้ำมันจากที่บ้านมาค่ะ จะถ่ายยาวๆให้ทุกคนได้ชมนะคะวิวบรรยากาศแบบธรรมชาติแบบนี้มันหาดูยากเนาะ นานๆทีถึงจะได้มาถ่ายวิวธรรมชาติแบบนี้ให้ทุกคนได้ชมนะคะธรรมชาติสุดๆได้ฟังเสียงเครื่องจักรตึ๊ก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  <laughs> นี่ต้องหยุดต้องหยุดเพื่อที่จะใส่น้ำมันก่อนนะคะ คุณพ่อไปเอาน้ำมันจากที่บ้านมาค่ะ แล้วก็คือเอาน้ำมันใส่เนาะ น้ำมันน้ำมันน้ำมันถังนั่นแหละที่คุณพ่อถือน่ะหนึ่งถังในราคาหนึ่งหมื่นจัดนะคะแต่ยังไม่เต็มนะนั่นน่ะ ขนาดยังไม่เต็มนะคะในราคาหนึ่งหมื่นจัดนะคะ ถ้าเต็มนี่ประมาณหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยจัดประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เทใส่แบบสดๆแบบนี้เลย โดยที่ไม่หยุดเครื่องเลยนะคะก็ใครเห็นคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็ฝากฝากคอมเมนต์ได้นะคะว่าเฮ้ยที่ที่บ้านพี่ๆทุกคนนั้นทำแบบนี้หรือเปล่าเวลาใส่น้ำมันนะคะแต่ถ้าหากว่าเราไถคนเดียวเราก็ต้องหยุดหยุดก่อนนะคะแต่อันนี้คือแบบไถคนนึงใส่คนนึงอะเนาะยังไงมันก็ใส่ได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ แล้วก็ลุยต่อได้เลยค่ะนี่ อันนี้ก็จะเป็นสภาพของน้องแก้วนะคะ มานานในสภาพนี้ไม่ได้มาดำนาหรือว่ามาช่วยนะคะแค่มาถ่ายให้ทุกคนได้ชมวิวบรรยากาศที่นานะคะเออเพราะไม่มีใครดูแลลูกสาวเนาะ นี่ บรรยากาศที่นาก็จะประมาณนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็มานานไม่ได้ เดี๋ยว ลูกสาวงอแงร้องไห้นะคะ น้องคำทิพย์ค่ะอยู่กับ คุณป้าเขานะคะในตอนนี้ฝากไว้กับคุณป้า แป๊บหนึ่งแล้วก็รีบมาถ่ายแล้วก็ กลับไปหานางค่ะ นี่ วิวบรรยากาศที่นาค่ะทุกคน จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวน้องแก้วจะมาถ่ายให้ทุกคนได้ชมในวันที่ดำนาอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีวันใหม่ค่ะอันนี้คุณแม่กำลังลำนาอยู่นะคะ นี่ค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเหลืออีกนิดหน่อยเนาะ แต่ตอนนี้ คนดำนาของเรากำลังทานข้าวค่ะเป่าเขาสักมาเนี่ย
อืมตัวละ
เป็นข้างนะ ใส่กรอก
อืม
ออกแอป
หนึ่ง ออกแอป
อ๋อออกแอป
อันนั้นอันเดิม
ใจอ่ะอันนี้เป็นออกแอปเนิมซื้อกำไปเมื่อกินออกแอปอันติ๋มใจเนอะ
อืมอืม
เฮ็ดพักไปทาตีเฮอนะกลางงกลางแดนแดนแดนออกมาว่ะอะโดเขาสมากินข้าวตัวกลางแดนออกมานี่
เอา
กำลังทานข้าวนะตอนนี้ก็
เดี๋ยวมึงเก็บวันให้ผมเฮ็ดเกาเกาอัน
สิบเอ็ดโมงนะคะ
สอดเกาเหลามาอีกอ่ะ
เออเกาเหลาก่อนนั่นเออ
อันน่ะ
เนื้อก็ต้มไม่ทันปลดปลดไปนั่นเอง
เนี่ยละเออจะไปกินนี่ก็กมาก็ลำ
กำกอบบอกเมื่อกี้ตีเฮิร์นแทงอีกอะ
อืม
อ๋อเออเออเออ
เกี่ยวไว้ก็หน่อย
นี่
ดังแล้วเกี่ยวไว้ก็มีกันกันแล้วกันเนี่ย
ดำนาที่ นาของเราวันนี้นะใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกนิดหน่อยนะคะ <coughs> การกินข้าวเราก็จะนั่งแบบนี้เลยนะคะทุกคนนั่งแบบคันนาเลย
มันลมเหมือนกัน
ล่มล่มต้นขี้เหล็กเออแล้วก็นั่งคันนาแบบนี้เลยนะคะ วิวบรรยากาศที่สวยงามแบบธรรมชาติค่ะ
ของเสียงกัน ขับไปก้อน หรือว่า น่ะเนื้อมันก็เชื่อแน่ โอ้
วิวนี่สวยมากเลยเนาะ
我放发当新加坡开的面。嗯。我把他没好发一暖，把个发你把很个的。
แล้วอันนี้ก็คือดำนาค่ะ
啊，把我那เป็น
อันนี้น้องแก้วจะมาช่วยดำนานะ
มางบะแต่โมบะ
แต่ว่าไม่มีคนถ่ายให้ไม่เป็นไรเราถ่ายคนที่มาดำนาเราก็ได้นะคะ
โมสำเนียไว้แต่โมแต่โมอีโมอี เป็นเบื่อหลายอ่ะเป็นนี่เบื่อหลวดทัดการนั่นน่ะ
อืม
เมื่อไปสามสี่ห้าสิบนั่นน่ะ
การดำนาที่เชียงตุงก็จะประมาณนี้นะคะ
สี่สิบข้อว่ะเป็นเงียบเลย สี่สิบข้ออืม
เดี๋ยวขอไปดำนาก่อนนะคะทุกคนไว้ใกล้จบแล้วจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ นาเตียเลนเตียกับหัวไง
มาลักมันมาโล
เหลือลูกหวานกันเองกันเนาะ
ลักมันมาโล เราลักมันมาลูก
แล้วขาตังกองมันมาก็ว่าเอาอันหน่อยมาแกเอามาตำหัวเตนาก็ไรไอ้นะ สมมาตัวหัวเตนานี่อสังเจสา
ไอ้ที่มันมาฉีดยาข้างนอกนี่
ขึ้นเหนือไม่เข็นแล้วก็ถ่ายอะ
มาลนมาเลย
ใครไล่เจ้ามาว่าใครไล่เจ้าถ่ายมันอีหนึ่งว่า โดยโดยสภาพของเจคนมาลาซีดอีกอะ นี่อุยโถผู้โถผู้แกงโถผู้อันนี้เป็นกากโถผู้โคจิมเตโรแบบที่เป็นมันฮื้อต่างที่หวานนี่กะ
อ๋อ
อ๋อจิมเตย ยังตั้งจิ้มเดียวเลย
อร่อยอร่อย
ปากคำ จิ้มเตยจิ้มเตยจนกันจิ้มเตย
จิ้มตัวกันนึง
เออจิ้มเตย
แล้วไอ้ต้านเอาเดียวก็ได้ นะถ่ายกันนะ อืมอร่อย อย่างนั้น
แกงถั่วผู้
อย่างนั้นแกเราพูดอ่ะ
อ่า
อร่อยไหมอร่อยมาก
อะไร
อร่อยมาก
อันนี้กากถั่วผู้โค
รสเจียมมันจาง
แสดงว่าพี่ดันจะกินกระจัง
กระเทียมนี่
มีรสชาติชื่อก้อย
หวาน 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 ชอบ อร่อย
คอมเมนเตเตอร์ของเราวันนี้โอ้โห
ชอบตัวเมียวะ ชอบตัวเมียว
ชอบตัวเมีย
ชอบตัวเมียว
เราไปนากลับมาแล้วก็คือมาลองให้ชิมดูว่าเป็นอะไรยังไงอร่อยไหมนะคะ
อร่อย
อร่อยที่สุดคงจะเป็นอันนี้เพราะเรามาจากที่ร้อนๆนะคะของเปรี้ยวจะอร่อยมากค่ะ เหลืออีกอย่างหนึ่งยังทำไม่เสร็จนะคะต้องรอก่อนนิดนึงค่ะ ถ่ายทุกคนได้เห็นสภาพคนไปนามาสภาพนี้วิ่งออกป่ามา ไม่อยากจะคิดเลย
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอร่อยมากอร่อยมาก
นี่
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
หลังจากที่ลำนาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทานก๋วยเตี๋ยวกันที่บ้านค่ะเดี๋ยวน้องแก้วถ่ายกล้องหลังดีกว่าเห็นหน้าตัวเองแล้วรู้สึกสยองสยองยังไงก็ไม่รู้
อะไรนะ
ตามเลยเกี่ยว
ทำอะไรเกี่ยว
อื่นลื่นเอากำเดียวอ่ะ อื่นลื่นอะไรกำเดียวอ่ะ กินข้าวซอยค่ะหรือว่าทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เนี่ย
เออใส่เถอะ
เนี่ยต้องร้านบ่
ไงก็คือ
บ่ กำที่หรอ
กับ
ยาวไป
อ่ะหาไปแล้วพานนี่ค่ะ
ถามไปนะ
นู้มีดีเมียงละ
กำพริกผ้า
ยกผ้าใส่ ต้องสู้สลับบ้านนะนี่
ว่า ว่ามาตัวก็
เออกินแน่
ตกหรอ
อย่างหายหมอยกำหนึ่งก็
อันเนี้ย
ลงมาแล้วเนาะแม่
ก็กันเนี่ยมาตากแดดไว้หรอ มาตากแดดก้ามหมอกำไหนมา
นี่นาย
อันนี้นี่เนี่ยตรงนี้เนี่ย โอ้โหไว้ลายอ่ะ
<laughs>
มาเที่ยวกินเงินตังเลย
พักซ้ำใส่ว่าน
หมักน้าวก็มีเออมีเนื้อตู้นะหอม
ไม่ใช่ประมาณนั้น
มามา
ที่เชียงเนาะก็จะใส่
กินด้วยกันค่ะ
นะ
ทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เจอก็มาใส่
คือบ้านมันเนาะ
เอาแบบเร็วๆนุ่งเกลือหวานมีนะนะ เกลือหวานก็มี
เราก็กินข้าวใส่จานให้ใส่เกลือหวานละลายทำจากละลาย
ไอ้คือหวานนี่เนาะ
ใส่พริกหลายๆแต่ใส่จอนที่เหมือนนะหนู <laughs> กินผมจางนะ
ฉันใส่เต้กับน้ำใส่เต้กับ เป็นคนใส่หวานเนาะคนที่ไก่ขึ้นจานนี่เดี๋ยวต้องมาอินกันนี่ ที่เป็นมาหลานบ้านของมันก็สู้เนาะ
อันนี้นี่พริกปั๊บนี่นี่อีเม่เหมือนซื้อนาซากระใส่ท้องเชิญไป <laughs> ยากเก๋กิน
เราเข้าไป
เหมือนจะไล่นะ
แม่ แม่อยากจะสักเพลินอันนี้มีในในเขาเคยไม่เอาสิปันผู้หญิงมา
กินพริกแค่เราจะไปกัน
ตลกมากเลยหอมนวลนี่
ยากเก๋
<coughs> เอ่อพริกไทยนะคะเป็นถุงแบบนี้เนาะเหมือนเหมือนยานะคะเออเหมือนยายาแบบ รากไม้แบบนี้เนาะเออคุณแม่เอาไปใส่ในในถุงถุงเสื้อเอาไว้นะคะหอมนวลคิดว่าเป็นยาก็เลยเอามาใส่ปากพอใส่ปากนี่โอ้โห
แก้
ไหนอะมาไหม
และแล้วตอนนี้น้องแก้วก็ได้ ไปอาบน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมาปิดคลิปนะคะก็สำหรับคลิปนี้เนาะน้องแก้วก็ถ่ายเป็นสองวันนะคะวันหนึ่งคือถอนกล้าอีกวันหนึ่งคือดำนานะคะก็ทุกคนได้เห็นน้องแก้วดำนาแล้วเป็นอะไรยังไงบ้างเอ่อฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะคือน้องแก้วก็ไม่ได้ดำนานานแล้วเนาะก็อาจจะ ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วก็ไม่เหมือนคนอื่นเขานะคะ ก็อาจจะแปลกใหม่นิดหน่อยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้น้อง Buakaew ด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ป้าพี่ๆน้องๆเฮาเมื่อตัวการซ้อมนาและการลอกกาตีนาน้อง Buakaew ค่ะ แล้วก็น้อง Buakaew ซ้อมเนี่ยอีกน้อยค่ะ แต่ว่าน้อง Buakaew ไม่ไรซ้อมนาหึงเย้าเนาะก็อาจจะติ้มเหมือนเปิ่นค่ะเต็มไปซักสำหรับคลิปนี้ก็เอ่ออินน้อยๆถ่ายคือปีๆน้องๆเฮาไล่ตัวค่ะสำหรับวันนี้ก็ติ๊กคอลาปีๆน้องๆเฮาไว้กับอีค่ะ ไม่สูงค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันในคลิปใหม่นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ